เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับพี่นนท์ดีซีโร่จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด100 วันนะโดยการแปลงร่างเป็นผีเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นเจ้าที่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับคือผมเป็นผีได้เพราะว่าผมตายพอตายแล้วก็เป็นผีนะ คลิปจะเป็นไงกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ครั้งหน้าอยากให้แปลงร่างมาตัวอะไรเอาชีวิตรอดเนี่ยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากโอ้ยเสร็จแล้วหลังคาเสร็จแล้วทุกคนเสร็จยัง
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยใกล้เสร็จ
เสร็จแล้วครับ
ยังเลย
แล้วใกล้เสร็จแล้วยังเลย
เสร็จยังเร็วเร็วเร็ว
ยังเลยยังเลยยังเลยปวดหลังจังเลย
ตอนนี้ เราต้องก่อสร้างปราสาทนี้นะนี่คือปราสาทของพวกเราเอง
สร้างไว้ทำไมน่ะ
สร้างให้เราอยู่เสร็จกันยัง
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เร็วเร็วทุกคนเสร็จยังอ่ะคนอื่นมา
เสร็จแล้ว โอ้ยปวดหลังจังเลย
มาไปเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่เสร็จแล้ว
ไป
แล้ว
เลิกงานพักงานดีกว่าไปที่อื่นกันเถอะทุกคน
ไปไปไป
ไปพักกันไปโอ้ยตก
เอาอุ้ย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 
เฮ้ย เอ่อ
โอ้ยนี่เราตายแล้วเหรอเนี่ยเอ๊ะท้องฟ้าเฮ้ยนี่เราตายแล้วจริงๆเหรอที่นี่มันที่ไหนเนี่ยฮะเหมือนรู้สึกว่าเราตายไปแล้วเลยอยู่ไหนกันเนี่ยทุกคนเฮ้ยทำไมตกมาตรงเนี้ยเดี๋ยวนะเอ๊ะเราตายแล้วไม่ใช่เหรอจำไม่ผิดโอ้ตอนมืดด้วยเดี๋ยวลงไปหน้าบ้านก่อนเอ้ยทำไมไม่เจ็บอะไรเลย เอ้ยไม่เจ็บอู้สุดยอดเหมือนกันเนี่ยแต่เราตายแล้วเหรอเนี่ยฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยผี
เฮ้ยอะเฮ้ยผีผี
ผีรายผี
ผีผีผี ผี
เจอผีเจอผี ผีผีน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันหน้าคุ้นๆว่าหัวแดงๆเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ย
ผี เฮ้ยผีเหรอผีเหรอเป็นผีเหรอเฮ้ยผีเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ผีเรสผีเรส
เฮ้ยผีพี่นนท์
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยตีได้ด้วยตีได้ด้วยอุ้ย
พี่ตายแล้วเหรอ เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋
เฮ้ยเอาปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเธอพอตีได้เห็นตัว
ยวนะ
อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้คือแบบว่าเมื่อกี้อยู่บนฟ้าจำความได้ว่าตกปราสาทตายกำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็ตายอ่ะแล้วก็มาโผล่
อยู่ เออ ผมจำ แล้วพี่ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวรถเลสตายเหรอ
ผมก็กำลังขับมาจากทางจากนอกเมืองอ่ะขับแบบขึ้นรถม้ามาแล้วก็ตกเหวเขาคนขับเลยแต่ไม่รู้คนขับไปไหน
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะพวกเราตาย
เฮ้ยกลับไปร่างเดิมแล้วมั้ยนี่
แล้วตอนนี้อันนี้คืออะไรวิญญาณเหรอ
นั่นไงใช่ต้องเป็นร่างวิญญาณ
เฮ้ยดูตัวเราดิมันมองทะลุด้วยเห็นไหมเฮ้ยหัวเฮ้ยขอดูหัวนะดูในสมองเลย
อุ้ย เฮ้ย มันไม่เห็นอยู่แล้ว
อู้ ไม่มีอะไรเลยในสมองอู้
แล้วต้องไปไหนต่ออ่ะ
แป๊บนึงไม่มีอะไรเลยในสมองเลส
เฮ้ยพี่ก็ไม่มี
ใส่กิ๊กเลยอ๋อเหรอ
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยวนี่คือพวกเราตายทำไมเรายังเราเป็นวิญญาณนี่คือโลกของวิญญาณเหรอ
นั่นไม่ใช่
เดี๋ยวนะเราทำไงดีถึงกลับเป็นคนได้เนี่ย
ไม่รู้ตายแล้วมันจะกลับเป็นคนยังไง
อย่าบอกนะว่าเราต้องเป็นผีตลอดชีวิต
ว่า <laughs> มันไม่เกิดตอนอยากเกิดใหม่อ่ะ
เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเป็นผีบินได้
เฮ้ยเจ๋งจัด
นี่ เฮ้ยพวกเราบินได้เฮ้ย
ต้องไปไหนกันดี
สุดยอดบินได้ด้วยเฮ้ยเรา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะถ้าพวกเราตายเขาจะทำอะไรต่อหลังจากเราตาย
งานศพ
งานศพเหรอเอ้ยลองไปดูเอ๊ะเลสตายวันที่เท่าไหร่วันที่ไหนเวลาไหนเนี่ย
อ่าเมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้เลย
รู้สึกว่า เหมือนตายเหมือนตายเมื่อนานแล้วอะแล้วเหมือนเพิ่งมาโผล่เหมือนแบบเหมือนชาติกลับมาเกิดอะ
3 วันที่แล้วเปล่า สามสองอีก2 วันที่แล้วไหม
โอ้ยจำความไม่ได้เลยเอ้ย
ผมก็จำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยตกใจม้าเฮ้ยม้าเป็นผี เอ๊ะม้าหรือม้ามันกลัวเราไหม
อย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้งสัตว์เลยพี่อย่าไปแกล้งสัตว์เลย
โอ้ ขี่ได้ด้วย
มันไม่ดีไม่ขี่ด้วยเหรอ
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้
เออทุกคน
เฮ้ยเสียงคน
เอา
เสียงอะไรอ่ะ
น้ำมนต์มาสาดใส่คนตายได้เลยเพื่อชำระบาปนะครับ
เฮ้ย
ลอง
ทุกคน
ลอง
เดี๋ยวเขาจัดงาน
ใครเป็นญาติๆ
พ่อ
ศพ
ก็มา
อู้
ดูหน้าศพก่อนตายได้นะครับ
เฮ้ยศพใครอ่ะ
เดินออกมาทีละคนได้เลยครับ
งานศพใครอ่ะ
เดี๋ยวให้น้ำครับให้น้ำ
เฮ้ยเราลองไปดูไหมเฮ้ยศพใครอ่ะ
นี่เอาน้ำมนต์ไป
เฮ้ยเขาเห็นเราไหมเนี่ยนี่เขาเห็นเราปะ
เราเป็นผีจะเห็นได้ไงล่ะเราเป็น
น้ำมนต์ไปครับ
อ๋อ
วิญญาณ
คนละหลุมเลยใครญาติใครก็ไปเลย
เฮ้ยดูในรูปเอ้ย
นี่ใครเนี่ย นี่ใครอ่ะ
อันนี้เลสสมัยหนุ่มๆไหมเนี่ย
อ่ะตอนนี้ก็หนุ่มตอนนี้ก็หนุ่มอยู่
โอ้โห ทำไมกล้ามโตจังเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อเนี่ยเฮ้ยทำไมน้ำเข้าตัวเนี่ย
นี่ใครนี่ เขาได้มันมีรูปผมหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรนี่ต้องกินปะ
เคาะลงเคาะลงสักสามครั้งทุกคนเคาะลงหนึ่งสองสาม
ฮะ อ่ะกินละอ่ะ
เฮ้ย
เคาะกันยังเคาะกันยังเฮ้ยทำไมงานศพคนนี้มันเงียบจังวะเคาะยังก็ยังสาม
เคาะแล้วครับเคาะแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้
ครับเอาละครับ
โอ้โอเคครับก็กลับไปนั่งที่ได้ครับสวดมนต์อธิษฐานให้เขาไป
อาโอเคครับ
เฮ้ย
สู่สุคติด้วยนะครับ
นี่เราตาย
นี่มันงานศพ เฮ้ย นี่อย่าบอกนะข้างในมีศพเออมันก็มีนี่ป่ะ
เดี๋ยวแล้วทำไมมีสองอันอ่ะ
เอ๊ะ
พอแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปทำพิธีกันข้างนอกต่อแล้วกันนะ
แล้วทำไมมีสองโลงอ่ะ
โอเค
เอ๊ะ แล้วคนพวกนี้เขาไม่เห็นเราหน่อยเอ้ยคุณเห็นผมไหมอะโยโย่
ของใครอีกคนนึง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันมองทะลุเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหโคตรเจ๋ง
ทำไมอะ เฮ้ยมองทะลุสิ
มันมองทะลุเลยตัวพี่อ่ะ
เฮ้ยเป็นผีน่าสนใจเหมือนกันเนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยโอ้ยไปนั้นเรา ตกลงมันคือศพเลสใช่ไหม
แต่มันมีสองโลงอะพี่
หรือว่าศพพวกเราสองคนไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่หรือว่าเขาแบ่งท่อนล่างท่อนบน
เฮ้ย เขาพนมมือพนมมือนั่งพนมมือกัน
เฮ้ยนั่งเหรอเฮ้ยเราลองนี้ป่ะพี่เราลองนี้ป่ะลองทดสอบว่าเราเป็นวิญญาณจริงป่ะว่าเขาเห็นเราไหม
เอ๊ะ
โมกานิโมสกออกออก
เออ แต่เขาสวดมนต์อยู่นะ
ช่างมันดิใครแย่
เฮ้ยนั่นมันคาถาอะไรวะเฮ้ย
ไม่รู้เขามั่ว
เฮ้ย
เอาหลวงพ่อเหรอ
เราลองทดสอบว่าเป็นวิญญาณดูไหมนี่
นี่
ปิดไฟ นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย นี่
หลวงพ่อครับ
โอ้ยไฟดับ
ผมว่าเขาน่าจะโมโหแล้วนะ
เอออะไรอะไร
เอ้ยนี่ลองดู
เรา ต้องไล่คาถาก่อนว่าตามว่าตาม
นี่ เอาให้หมดเอาให้หมด
เอ้าเอ้า
ให้หมด
เลดโงเลดโงเลดโง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยพี่ไม่ต้องเปิดประตูดิเปิดปิดประตูอะลองดิ
นี่เราจะแกล้งเขานี่เย้
เฮ้ย
หลวงพ่อผมว่า
เฮ้ย
วิญญาณแรงมากเลย
เฮ้ย
เฮ้ยงั้นก็ลองทุบให้หมดเลย
เขาโกรธแล้วเขาโกรธแล้วครับ
โอ้
อารมณ์
อุ้ยอุ้ยไปได้หมดเลยบ้าจริง
นี่เสลงสั่นลงสั่น
มาตามมาตามตาม
ว่าไงพี่ว่าไง
ตามตามหลวงพ่อมา
ลง
เอาไปเลยครับ
ตามหลวงพ่อมา
นี่
ตามหลวงพ่อมา
ลงศพแตกนี่
นี่เฮ้ยรูปไม่เท่รูปใครไม่รู้
โอ้ยหลวงพ่อเดินช้าทุกที
เออเดี๋ยวเขาจะไปไหน
ตามหลวงพ่อมาหลวงพ่อเดินช้าแป๊บหนึ่งปล่อยเราไปทำพิธีกันข้างนอกเราจะมาไล่
เอ๊ะเขาจะไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้
ผีกันทุกคน
เฮ้ย
โอ้โอ้ยติด
หลวงพ่อ
โอ้ยติดเหรอหลวงพ่อติดโอ้หลวงพ่อติดหลวงพ่อจะบ้า
เฮ้ยทำอะไร
อ่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ตาย ปิดตู้
อ่ะปิดประตูให้ปิดให้อ่ะปิดอ่ะปิดอ่ะปิดนี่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 เฮ้ยกด
นี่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 
เอ้ยลมแรงลมแรง
ปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
เฮ้ย
ปุ่มกดปุ่ม
ลมแรงมากเลยลมแรงมากเลย
โอ้ลมแรงนี่ปิดประตูรัวๆได้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่น่าจะใช่
เออเขาทำอะไรกันอ่ะ
อ่ะ
ทำพิธีกันเถอะหนีสิหนีสิให้หลวงพ่อได้แบบ
นี่
ครับครับครับ
เฮ้ย
หนีหนีหนี
ทำอะไรอ่ะ พิธีอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหเด้อเฮ้ย
นี่อะไรอ่ะทุบทิ้งดิ
เฮ้ยอย่าทุบสิเขาทำพิธี
ทุบดิ
อ๋อ
อย่าทุบเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผีแม่งไม่ดีผีทุบผีทุบไฟเดี๋ยวเป็นผีเดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงครบมั้งเออครบแล้วแหละ
เอ๊ะ
ทำอะไรเนี่ย
มันคือพิธีอะไรเนี่ย
ผมต้องไล่ผีโอเค
อ๋อไล่ผีเอาเลนเราจะโดนไล่
เฮ้ยเข้ามาในวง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 
เขาจะไล่เรา
โอ้ครับครับ
เฮ้ยเราเข้าได้ไหมเราเข้าไปไหมเราเข้าไปไหมเข้าไปเข้าไป
ต้องเข้าปะเนี่ย
เข้ามาในวง
มาเข้าเข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ๋อสวดตามสวดตามเลนาโง
เมนู
เฮ้ย
เลนาโง
เมนู
เฮ้ย
เลนาโง
เขาด่าผมวะเนี่ย
เมนู
อะไรอ่ะ
อมเพียง
ใช่ไหมนะเขาด่าผมเหรอ
โอ้ย
อมเพียงอมเพียง
ผมผี
เฮ้ย
อมผี
มันผี
เฮ้ยผมว่ามันเขาหมอผีปลอมนะหมอ
ผมผี
สมัคร
ปลอมนะ
มึงฟังเขาก่อนสิ
เลย
ตัวกันเลย
ปุ้ย
โอเค
โอเค
โอ้ย
อะไรอะไรอ่ะ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ฮะ
ฮะ
เรียบร้อยเหรอครับ
โอ้
เสร็จแล้วนะครับ
แล้ว เฮ้ย
มันน่าจะไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มั้งอ่ะ
เลด
เฮ้ย
นี่คือการไล่ผี
อ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
เฮ้ยผีมันไปแล้ว
ไอ้ไป
โอ้
มันไป
ไหนเลย
ยโอ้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 ย
แล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
อ้อ
โอ้ยโอ้ยแล้วทำไมมันบินขึ้นเองวะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยบินไม่ค่อยคล่อง อุ้ยคาถาผีคาถาไล่ผี เฮ้ยเลดหาย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยคาถาไล่ผีแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยวิ่งมาซะไกลเลย บินมาไกลมากเลดอยู่ไหนเลดอยู่ไหนเฮ้ยไอคนเมื่อกี้นี่ เฮ้ยนี่ เฮ้ยนาย จะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนอะเฮ้ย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 นี่หลอกนี่ปิดประตูนี่ เอ้ยปิดประตู
เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยโห
เอาเฮ้ยว่าไง
เฮ้ย
อุ้ย
วิญญาณแรงมากกลับเข้าบ้านนอนกันเถอะ
โอโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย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  จะหนีง่ายไปแล้วโอ้ นี่นายจะนอนอย่างนี้ไม่ได้นะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้
วิญญาณที่นี่มันเฮี้ยนนะ
ไปขอไปนอนบ้านคนอื่นดีกว่า
นาย จะไปไหนน่ะอุ้ยเก็บของกันเร็วมากเลสอยู่ไหนจะตามหาไงน่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอา
ใครวะ เอ้า
เฮ้ย
เลสเฮ้ยผีเจอผี
เฮ้ยผีอีกแล้วเอาผีเหรอ
อ้าย ว้าย
เดี๋ยวเราก็ผีไม่ใช่เหรอ
อ๋อเฮ้ย
ทำไมเนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้มันเกิดขึ้นนะแบบ
อยู่ๆผมก็บินได้
ไอ้บาทหลวงเมื่อกี้มันแบบปิ้วแบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้
ผมบินไปทางนู่นน่ะนะบินไปอีกที่โลกเลย
ปิ้ว เมื่อกี้ บินไปนู่น
ผมบินข้ามมหาสมุทรอะ
เมื่อกี้บินไปนู่นอเมริกากว่าจะเดินกลับมาได้น่ะ
ผมบินไปนู่นอะตุรกี
<laughs> นั่นดูบินไปอเมริกากว่าจะกลับมาได้
นั่นสิแล้วเราต้องทำไงต่อน่ะ
เดี๋ยวนะ
ต้องไปไหนอะ
หลวงพ่อเมื่อกี้เราต้องหาวิธีจัดการมันไหมเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องผีขี้แค้นเหรอพี่
เดี๋ยว เราดูเป็นคนเลวทันทีเลยป่ะ
เฮ้ยนั่นใครนั่นน่ะ
เราลองเป็นคนดีบ้างไหม ไหน
เออทำความดีไหม
หรือว่าแบบ
ผีดีเหรอ
เราใช่คือจำได้ว่า
ผีที่ดี
พี่อะตายตรงนู้น
ว่า
นู่นตรงปราสาท
ผมหมอผมตายตรงนู่นน่ะแล้วผมขับมาที่เนี่ยแต่มาเมืองนี้แหละแล้วผมก็ตายก่อน
เราเป็นเจ้าที่เหรอเราเป็นเจ้าที่หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้นะ
หน้าที่ของเราก็คืออาจจะต้องปกป้องคุ้มครองไหมเราปกป้องชาวบ้านไหม
เอาดิไปไปไป
เมื่ อกี้เราทำทำไมอ่ะเมื่อกี้เราไปแกล้งเขาทำไมอ่ะ
ลองเลย เออ ถือว่าสนุกสนุก
อืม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 
เฮ้ย
ได้เวลา
ไหน
ไอ้นี่ขำอะไรอ่ะ
ปล้นซะแล้วเหรอ
เฮ้ยปล้นโจร
อืม
ฮะ
โจรโจรเหรอ
ได้เวลาปล้น
อ้าวกินอ่ะ
โจรเหรอ
<laughs> ก็ไปเลย
นี่ใจโจรพี่เนี่ยเราดักขามันเลยเนี่ยมันเข้าไปเราดักขามันเลย
แป๊บนึงต้องแบบผมปลอมตัวก่อน <chuckles>
เอ้ยไอ้นี่เป็นใครอ่ะ
โจรไงพี่ มาโจร
ตัวแป๊บ
โอ้ย
น่ะ อุ้ย
<chuckles>
มีปลอมตัวด้วย
ผมตัวเรียบร้อยธนู
โอ้
โอเค
เฮ้
ไป
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังเป็นคนเลี้ยงไก่อยู่เลย
อืมอืมอืม
เฮ้ย
บ้านมันอยู่ไหนวะ
คนนี้เปลี่ยนกันชั่วข้ามคืนเนาะข้ามวัน
เฮ้ย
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 เฮ้ยใครอ่ะ
วิเอาไงดีพี่ไล่มาไล่มาไล่มา
รีบ
เฮ้ยใครอ่ะ
ส่งของมีข่าวไม่หมด <chuckles>
เฮ้ยเจ๊เขาจะปล้นทำไงดี
เออ เอ้ยอย่าฆ่าผมเลย
เฮ้ยจัดการพี่จัดการจัดการ
อย่า
เอาของมีข่าวไปหมด
เฮ้ย หยุดไป
อะไรโอ้ย
หลบ
ใครตี
ไป
หลบ
ใครตีโอ๊ย
ไปออกไปออกไปออกไป
หลบไป ออกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหลบไหม
โอ๊ย
เฮ้ยปิดประตูก่อน
จะหลบไหมเอาไหมเอามาให้ตายเอามาให้ตาย
เฮ้ยพี่จัดการมันจัดการมันพี่จัดการมัน
โอ๊ย เดี๋ยวยิงไปก่อนโอ๊ยโอ๊ยใครยิงกูใครตีกู
ไอ้ เอ้ยหลบไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตีผมพี่ตีผมทำไม
เอามันเอามัน เอาไป
เออ
ตกน้ำไปให้ตกน้ำ
เฮ้ยพอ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 
ตายตายตาย
เออพอพอพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาตาย
เออ เออไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ผมขึ้นยังไงน่ะผมขึ้นยังไงน่ะ ขึ้นได้ไหมวะ
เออว่าเราบินได้
เราบินได้
เออ
เอ้า
ไม่อยู่แล้ว
เอาไงต่อ
เฮ้ยนิดเราช่วยคนว่าเมื่อกี้ยังแกล้งคนอยู่เลย
ว่าไงพี่ เออโคตรเจ๋งแจ๋วอะ
เฮ้ยนายหัวเหลืองปลอดภัยได้เลยนะ
นี่นายปลอดภัยแน่เข้าใจเปล่านะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยจะไปตีเขาทำไม
เอ้ย
อะไรอ่ะ เอาเอาเอา
อ้าว
ของคืนจากโจร
เออใช่
เฮ้ยเราช่วยคนแล้วเย
ภูมิใจ้ภูมิใจภูมิใจ
เขาจะทำอะไรต่ออ่ะเอ้า
เราลองตามติดชีวิตเขาไหมเอ้ย
ไม่ได้เข้าบ้านแล้วเหรอ
ไม่เข้าบ้านเหรอวะ
เฮ้ยไอ้ยนายนาย
อะไร
นายตื่นตื่นตื่น
เออมีอะไรครับมีอะไร
เมื่อกี้ คือเรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย
เออ
โอ้
เรามา
คือตะเกียเรากำลังอยู่ในบ้านกำลังทำอาหารอยู่อะแล้วแบบมีโจรมาจะมาปล้นไง
มีอาหาร
อืม
เนี่ยมีพาย
แล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาแบบก็โดนแบบตีแบบตีไปไกลๆเลยอ่ะ
โจร นู่นตีไปอเมริกาน่ะ
เหรอ น่าน่าจะโดนผีเจ้าที่นะ
แบบ
ดูจากทรงแล้ว
โอ้
ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะเพราะว่าตอนที่ฉันนอนฉันก็โดนไล่เหมือนกันน่ะ
เจ้าที่เราเป็นเจ้าที่
ผีเจ้าที่น่าจะแกล้งน่ะ
เดี๋ยว
พี่เราเป็นเจ้าที่แล้ว
เราเป็นเจ้าที่ตอนไหนวะ
เจ้าที่เหรอ
น่าจะ
เออ
ใช่เป็นผี
ใช่นะ
ออกเลยพี่ออกมาออกมา
ที่ปกป้องคุ้มครอง
โอ้โห
ออกมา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 เปิดประตู
เอาว่า เฮ้ยประตูปิดเปิดเองนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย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 
เอาเขานี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เออตัวใครตัวมันนะไปละ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยพี่มีขนมปัง
เอาเฮ้ย
เรา
ขนมปัง
เอาเอา
ผมไม่ทำร้ายครับผมไม่ทำร้ายผมไม่ทำร้าย
เอา
อันนี้ให้ขนมปังให้ขนมปัง
เอาเอาอันนี้เลยนี่
เฮ้ยเราเป็นผีดีกับตัวกับใจดีกว่า
เอาเอา ขนมปัง
ไปเราไปประชุมกันต่อดีกว่าที่อะไรต่อ
เฮ้ยอยากไปไหนก็ไปดีกว่า
เราบินได้ไหมบินวะ
เออ
เออเราก็บินได้
นั้นเราจะไปไหนกันต่อดี
เอาไงต่อ ใช่ใช่สิคิดสิคิด
ฮะ ไปไหนกันต่อดีว่านั้นเราพักผ่อนบนหลังคานี่เลยไหม
อ่ะงั้นนอนเลยแล้วกันเนาะ
เออนั้นนอนกันดีกว่าเนาะ
เออไปไป อ่ะผมนอนละ
เฮ้ยนอนดีกว่า นอนไม่หลับว่ะเลสตื่นอยู่ปะเนี่ย
เรื่องอยู่หลับอยู่หลับเรื่องพยายาม
เฮ้ยอะไรน่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยดูนั่น
อะไรอะไรอะไรไม่ใช่ตัวอะไรมันดำมันอะผีเหรอ
เฮ้ยผีเฮ้ยผีผีผี
ผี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 ไปแล้ว
เออ เฮ
หนี้กันหนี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 กัน
ย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทำไมผีไงต้องหนี
เฮ้ย
เดี๋ยวเจ้าจะหนีข้าทำไมพวกเจ้าก็เป็นผีนี่
เออว่ะเออเออ
เฮ้ยทำไมตัวดำปิดขนาดเนี้ย
เฮ้ย
อ๋อฉันเป็นผีเร่ร่อน
ก่อนตายไปโดนอะไรมาเนี่ย
ผีเร่ร่อน
ผีลั่นเล่
พอดีว่าตกบ่อน้ำมันตายอ่ะ
คุณไม่มีบ้านอยู่เหรอครับ ผีเร่ร่อนแล้วไม่มีใครญาติคุณเอาไปแบบเอาไปทำงานศพเลยเหรอไม่มี
อืมไม่มีนะเพราะว่าหาศพไม่เจอน่ะ
โอ้ โอ้เราเจอพวกเดียวกันมาเลสนึกว่าจะมีพวกเราแค่สองคน
อืม มันต้องมีมากกว่านี้ดิ
โอ้โหแล้วคุณอยู่มานานกี่ปีเรากี่ร้อยชาติเลยนะฮะ
โอ้นับไม่ได้เลย
โอ้โหนับไม่ได้
น่าจะนานมาก
แต่ผมไม่อยากเป็นผีตลอดชีวิตจริงอยากกลับเป็นคนจังเลย
เจ้าสามารถกลับเป็นคนได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แต่เจ้าต้องมีร่างของมนุษย์น่ะร่างของเจ้าน่ะ
อืม
ร่
ร่างที่เป็นคนน่ะ
างของผมเหรอ
ใช่
เขาไปฝังที่ไหนวะ
หรือว่าไอ้ที่เราสวดเมื่อกี้คืองานศพพวกเราเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย
ถ้าเจ้าสามารถเอาอันเนี้ยไปใส่กับร่างวิญญาณของเจ้าได้
เออ
ร่างกายของเจ้าได้เจ้าสามารถกลับไปเกิดใหม่ได้
อู้อุ้ยของเจ๋งว่ะ
น่าสนใจน่าสนใจ
เดี๋ยวผมขอไปดูศพผมแป๊บนึงนะ
ถ้าผมก็เจอกันนะ
ได้
เฮ้ยคุณไปกับผมหน่อยดิ
ไปกันเถอะไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไป
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเอ้ยที่เดี๋ยวเหมือนเราทุบโลงศพพวกเรานะเลส
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน อืม
เอ้ยตกใจหมด
เฮ้ยตกใจใครเนี่ย
เอ๊ะ
ถ้า
มันมีคนอยู่อีกเหรอเอ้าไม่อยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเลส เราทุบโลงศพของเราเองอะตอนนั้นน่ะ
หรือว่านั่นไม่ใช่งานศพเรา
เอ้า ใช่ดิก็มันเป็นรูปเลสตอนนั้นอะ
ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วนะ เวลาคนทำพิธีการตายเราเขาจะเอาไว้ในห้องเก็บศพ
ห้องเก็บศพเหรอครับตอนนั้น
อืม
ฉันพอรู้ทางอยู่
งานศพใครวะ
เฮ้ย
ตามมา
อันนี้เพราะว่าไม่ใช่งานศพเราเดแต่มันรูปหน้าเหมือนเลสเลย
อืมเป็นไปได้ก็ผมไม่ได้กล้ามใหญ่ขนาดนั้นตั้งหน่อย
โอ้เออว่ะเอ้ยคนพวกนี้อะไรเนี่ยครับเนี่ยเฮ้ยคุณรู้เปล่าห้องเก็บศพผมอยู่ไหนเนี่ย
เขา
อืมที่นี่มีห้องเก็บศพแค่ที่เดียวลองตามมา
ไม่รู้ผมจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยไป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 
เฮ้ย รู้ได้ไงวะยังกับเป็นคนทำเอง
อาจจะใช่
นี่เลย
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่หลังโบสถ์เลยเหรอ
อยู่หลังกำแพงนี่เลย ใช่
ทำไมคุณมีพลังควันผมอยากได้อ่ะ
แล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
หุ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ห้องเปิดแล้ว นี่ใช่ศพของพวกเจ้าหรือเปล่า
เอ๊ะ
ลองไหม
โอ้นี่เหรอศพเอ้ยทำไมมีกระดูกนี่คือกระดูกพวกเราปะเนี่ย
อืมฉันไม่น่าใช่นะ
อ๋อเหรอเออคุณครับออกไปก่อนได้ไหมควันเต็มหน้าเลยครับเนี่ย
โอเคโอเคได้
เออจริงครับ
โอ้ผมจะสำลักควันตายก่อนนะครับ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอลองดิเอ๊ะมันทำไงครับมันทำไงอ่ะโยนเหรอต้องโยนไปเหรอจิ๊บ
โยนเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะยืบ
เอาอันนี้ศพเลนมั้งเนี่ย
ลองไหมใช่ไหมไม่งั้นลองเราสลับมาดิ
เอาแป๊บนึงนะขอลองสลับตัวเองแป๊บจึ๊บเฮ้ย
เอ๊บ
เดี๋ยว รู้สึกมีเนื้อมีตัวหน่อย
เดี๋ยว
จึ๊บจึ๊บ
รู้สึก
กระดุกกระดิก
กระชุ่มกระชำเฮ้ย
ฮึบโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเรากลับเป็นคนแล้วโอ้
เฮ้ยแต่ผมบินไม่ได้แล้วบินไม่ได้แล้ว
มีไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณครับ
เอ้ยสวัสดีครับเฮ้ยผมเบ้าเฮ้ยผมเบ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ว่าไงวัยรุ่น
โอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมตีผิดครับ
ไม่มีครับ อีพีครับโทษครับโทษครับทางอีกคน
เฮ้ยเราออกมาจากห้องเก็บศพเฮ้ยนี่คุณผมจะบอก
สวัสดีค่ะ
ผมออกมาจากห้องเก็บศพ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เออ
ด้วยนี่
ฮะ
เจ๋งเปล่าผมเอาไปจากห้องเก็บศพอ่ะ
เอา
นอนเลยตรงนั้นน่ะ
แล้ว เอา
เดี๋ยวนะเราตายเอ้ย
ฮะ
อะไรนะไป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 
เดี๋ยวไม่ได้ก่อนเล็ด
เดี๋ยว
มานี่สิ
ไปไปเข้าห้องไปช่างเขาช่างเขาไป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 
ฮะ
เราตายแล้วเรากลับเป็นคนได้เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยอ๋อมีอย่างนี้ด้วย
หาได้ไง นี่เป็นได้ด้วยเหรอ คุณมหัศจรรย์เลย
อ๋อแล้ววิญญาณเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ
อืมครับเราเป็นคนนะนี่แต่น่าจะไม่เห็นเขาดิ
เฮ้ยเรากลับเป็นคนแล้ว
นี่ขอบคุณนะครับคุณวิญญาณ
เฮ้ย โอ้โห นี่ฟื้นตายแล้วฟื้นคืนชีพสมมติถ้าเราตายรอบหน้าเรากลับมาทำอีกรอบดิ
เรากลับบ้านไปนอน อืมไม่รู้ว่าจะได้ไหมดิอาจจะมีชีวิตแค่ครั้งเดียวเปล่า
เอ้ยสวัสดีครับผมตายแล้วเกิดใหม่ครับทุกคน
ไปรับโอกาสใหม่ เฮ้ยไปบอกเขาทำไมแล้วเอ้ย
เอ้า เราโอ้ย
เอ้ยจะไปบอกเขาทำไม
ไปแล้ว
ไปกันแล้วหนีกันเดี๋ยวโดนจับตัวแล้วเขาตามทำไมเฮ้ยเขา
โอ้ยใครเนี่ย
โอ้ยไม่มีอะไรครับ
ตามทำไมน่ะ ไม่เป็นไรครับพี่ไปนะครับ
ใครเนี่ยใครเนี่ยบ้าจริง
ไอ